อ๋อมีมาสององค์ครับ ใช่หรือเปล่าอ่ะดูในห่อนี้ก่อนครับ อ้าวมาอีกองค์ครับ นะ ร่มโพทองกับพญาโอ้โหนี่น่าจะพิมพ์ใหญ่นะเนี่ยองค์ใหญ่ครับ โอ้โหสวยมากครับพี่ๆนะฮะมาสององค์ด้วยกันครับ นี่ครับมาดูองค์นี้ก่อนเลยนะฮะดูความสวยก่อนครับดูสิครับ องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นเสาห้านะครับ มหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ครับ นะ โอ้โหเข้มมากครับดูว่าจมูกโด่ง นิ้วครบสวยต่อโค้ดกอคมคมผิวลุ้งลุ้งครับ นะรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีสร้างโบสถ์นะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ นะรุ่นนี้หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกนะครับ นะฮะรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวและที่สำคัญนะรุ่นนี้สร้างแค่เพียง สองพัน องค์ครับต่อโค้ดกอนิยมครับนะเป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่ที่สร้างน้อยและก็หายากมากๆครับ นะเสาห้ามหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ นะฮะ โอ้โหสวยมากครับ นะสวยจริงๆครับองค์นี้นะครับนะมาลงกล้อง ให้ชมครับ ดูสิครับ สวยๆเลยครับจมูกโด่งเม็ดพระศกสวยนิ้วเรียงสวยครับไม่บี้เลยนะเกาะตอกต่อโค้ดกอคมๆครับ นะผิวลุ้งๆเดิมๆครับนี่ครับผิวเดิมๆครับ นะฮะเส้นสายลวดลายต่างๆคมชัดมากๆนะ นะเหรียญรุ่นนี้จะมีความบางนะครับมีความบางไม่หนามากครับ นะฮะ นะฮะเมื่อสสามสี่วันที่แล้วมีเข้ามาองค์หนึ่งนะนี่ครับมาได้คู่แฝดแล้วครับผิวลุ้งๆเช่นเดียวกันเลยครับ นะฮะเสาห้ามหาเศรษฐีนะฮะสร้างโบสถ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ นะต่อโค้ดกอแจกกรรมการครับหายากสร้างน้อยมากนะครับนะครับ แล้วอีกองค์นะครับองค์นี้นะฮะรูปเหมือนใบโพหลวงพ่อหลิวรุ่นร่มโพทองหล่อโบราณรูปเหมือนใบโพรุ่นแรกครับ โห องค์นี้นะดูสิครับดูน้ำทองนะครับ สวยมากนะสวยมากๆเลยนะครับ หลวงพ่อหลิวนะครับนี่ฮะสวยนะคราบเบ้าต่างๆอยู่ในซอกนะสมบูรณ์จริงๆครับ ต่อโค้ดคมๆครับ เห็นไหมครับต่อโค้ดคมๆใต้ฐานตรงนี้ต้องมีเลข สองห้าสามสี่เห็นนะชัดเจนครับมีรอยตะไบนะครับ ตัดช่อเขาจะตัดช่อตรงนี้ครับ นะหล่อโบราณนะฮะรุ่นร่มโพทองเนื้อนวะโลหะแก่ทองครับองค์นี้แก่ทองชัดเจนครับ นะตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมมีประมาณ สามสี่ องค์แล้วถ้าองค์นี้ก็ประมาณสี่องค์แล้วฮะ นะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างน้อยครับในปีพศสองพั ห้าร้อยสามสิบสี่ ถือเป็นรุ่น นะฮะหล่อโบราณรูปเหมือนใบโพรุ่นแรกครับ นะครับ เนื้อนวะสร้างเพียง หนึ่งพัน องค์ครับนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ นะฮะ พุทธคุณครับไม่ต้องสืบครับร่มโพทองครับบูชาแล้วร่มเย็นเป็นสุขครับนะเงินทองไหลล่องคล่องมือครับ นะฮะ สวยสมบูรณ์มากๆมาพร้อมกล่องเดิมๆด้วยนะครับดูครับดูเนื้อแกะทองครับทองงามจริงๆครับ งามจริงๆเลยนะ นะครับ นะมาพร้อมกล่องเดิมๆครับ นะฮะ นะจัดสร้างนะในงานที่ระลึกหอระฆังนะครับวัดไร่แตงทองที่จังหวัดนครปฐมนะกล่องเก่าๆเดิมๆครับ สวยสมบูรณ์นะครับ อ่ะผมว่าผมแกะเพิ่มอีกสักกล่องดีกว่าครับนะครับแกะเพิ่มอีกสักกล่องแล้วกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวแกะเพิ่มอีกหนึ่งกล่องแล้วกันกล่องนี้ใช้บริการของ ของอะไรอะ นะฮะส่งมาชื่อผมชัดเจนครับพงกรนะ นะครับ สององค์เองนะครับ สั้นไปนะครับเดี๋ยว สั้นเกินไปเดี๋ยวไม่ได้ใจความนะครับ <laughs> กรีดเลยครับแพ็คดีนะกล่องนี้มีน้ำหนักหน่อยครับ ตอนกรีดผมก็จะระวังนะครับผมกลัวโดนพระเพราะเคยเคยกรีดแบบนี้แล้วไปโดนพระมีพี่ๆทางบ้านห่อห่อหุ้มไม่ดีครับไม่ได้ห่อหุ้มว่างั้นเถอะใส่ซองซิปมาเฉยๆครับแล้วพอกรีดไปแล้วไปโดนพระนะครับเสียดายพระเครื่องครับนะอีกหนึ่งห่อ นะครับ แพ็คดีครับห่อ